เขาเรียกว่าเอาใจวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ในช่วงแรกๆก็แล้วกันนะคะทักทายพี่ๆที่ไม่กลัวฝนตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ
ครับผม อ่า
แล้วก็ <laughs> พี่ๆที่มาไลฟ์สดมาทีไรฝนตกทุกทีเลยนะ
ฮะ ครับผม
น่าเห็นใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรียนเชิญพี่ๆที่อยู่ด้านหน้าด้านนอกด้วยนะคะ ไม่รอช้าค่ะ กับทีมงานเสียงอีสานตรงนี้เลยเขาเรียกว่ามากันแบบศิลปินในเครือข่ายของเขานะเรียกว่าเป็นทายาทของคุณแม่นกน้อยนั่นเองนะคะกับคุณสุรพลตัวจริงเสียงจริงแน่นอนสี่ทุ่มโดยประมาณค่ะเจอกันแน่นอนนะคะ
ครับผม ฮะ ใช่แล้วฮะ ครับผม
ตัวจริงเสียงจริงนี่พร้อมทีมงาน backup เขามาพร้อมมากแล้วนะ
อ่า เซ็ตเครื่องไว้รอแล้วฮะ
เซ็ตเครื่องไว้รอแล้วดิฉันได้ยินเขา check sound ลืมฮูดซิปนี่ดิฉันแบบ
อ่าเซ็ตเครื่องไว้รอแล้วฮะ ทำไมฮะ
มันน่าเด้าซะเหลือเกิน
<laughs>
ไม่พลาดแน่นอนนะคะสำหรับคอหมอลำในค่ำคืนนี้จ้ะทีมงานเสียงอีสานจัดให้พี่ๆอย่างแบบจุใจจุใจแน่นอนเลยนะคะช่วงแรกๆตรงนี้เป็นหน้าที่ของพวกเรา
ครับผม อ่าใช่แล้วฮะ
Backstage on Tour จากจังหวัดลพบุรีนะกับค่ำคืนสุดอะไรฮะ
อะไรนะฮะ รอเมียพี่เผลอ
รอใจเย็นๆเดี๋ยวให้เขาจัดให้สายเด้ารอสักครู่เดียวนะคะ
อ่า
เรียกว่าพี่ๆนี่ warm ขา warm บันเด้าไว้รอได้เลยนะ
ฮะ
สี่ทุ่มโดยประมาณเนี่ยทีมงานเสียงอีสานนี่จัดให้แน่นอนนะ
แสดงว่าหน้าเวทีของเราเนี่ย
อ่า ทำไมครับ
เอฟ ซี เสียงอีสานแน่นอนนะ
เอฟ ซี ของหมอลำ
ถึงฟ้าฝนจะโปรยปลายลงมาเขาก็ไม่ยอมหนีไปไหนฮะ
ไม่ต้องห่วงค่ะสี่ทุ่มได้เจอแน่นอนเพราะว่า
อ่าครับผม
หนูได้ทำการปักตะไคร้ไปแล้วเรียบร้อย
เยอะไหมเยอะไหม
สามกิโลไปแล้วตอนนี้
โอ้โห
กลัวไงอ่ากับค่ำคืนสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยกับทีมงาน
ครับผม
บี ที Group
อ่าใช่แล้วฮะ
จัดวงดนตรีสดมาให้ทุกๆค่ำคืนเลยนะคะเราเรียกว่าพี่น้องชาวมงคอมเนี่ยให้การตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะพี่ชัยคะบางคนเนี่ยเราเห็นหน้ากันทุกวันเลยนะ
ครับผม อ่ามาทุกวัน
มาทุกวันไม่ว่าเราจะเล่นแนวไหนเขาก็ฟังนะ
อ่า เอฟ ซี ฮะ เอฟ ซี เอฟ
อ่าเขาเป็นเอฟ
ซี
ซี ที่น่ารักด้วยนะคะแล้วก็ทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยการชมนักดนตรีเนี่ยเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะพี่ชัยขา
ครับผม ทำไมฮะ
เอาติปมาให้ถือว่าสะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์พวกเรา
อ๋อสะดอกเคราะห์
ถือว่าได้บุญได้บุญอิ่มท้องร่วมกัน
ฮะ
ค่ะเล่นในวัดในวานะพี่ชัยกิริยาวาจาใดที่ไม่สุภาพเนี่ยพวกเราต้องกราบขอประทานอภัยไปด้วยนะคะขอบคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสด้วยที่
ครับผม
เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเราได้จัดงานดีๆตรงนี้นะ
ฮะ
เอาใจชาวม่วงค่อมนานทีปีละแปดครั้งนะพวกเรามาไหม <laughs> อ่า
หน้าที่พี่หนด้วยแล้วกันนะฮะอ่า
อ่า ค่ะขอบพระคุณที่ให้การตอบรับพวกเราเป็นอย่างดีในทุกๆค่ำคืนด้วยกันละกันนะคะช่วงนี้ไม่รอช้าค่ะเอาใจคออินดี้บ้างก็แล้วกันนะ
ครับผม อ่า
อ่า หักหักหักเธอให้เท่ามิสเตอร์เทคหนึ่งของโลกดินแดนหักหักหักเธอให้การบินไทยหักไอหักตาทุกเดหักหักหักเธอให้ใส่ความรักที่เกิดขึ้นในทะเลหักหักหักเธอต้องใจพร้อมเปโอใจให้เธอเลย อย่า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 หูสาวข้างข้างอย่ามากันนั่งอย่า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 กันข้างเลยหัวใจไปทางที่เลขตังอย่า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 หูจะใจเฮาบ่ดีคือจังหน้าตาอย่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 าหักเดียวกับพอแล้วเด้อ อย่าคิดอย่าคิดตัวกัน ก็สั่นแต่แท้ละ ถ้า ตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาขอเป็นที่เล่นเฟซพื้นถล่มทั่วโลกบ่อื่นเด้อเพื่อเธอ ตัวกันขอเป็นจอยเด้อถ้าห่วงชีวิตน้อยน้อยให้ซอยเดียวใจเดียวเข้าใจบ่หาก จริงๆจะโดนเธอทิ้งฉันก็แทบจะตายคนเคยมาทั้งตัวก็รู้ว่าเธอสวยรู้อยู่แล้วตัวเธอก็ไม่ใช่ป่วยเมื่อวันจะต้องโหไม่อวย ทำอะไรดีขอโทษเธอดีโอเค มาไพ่กันไม่ต้องมีคงจะดีเหลือเกินอย่างนี้หักหักหักเธอเพราะมันว่ากูกันพอหาให้ได้สุขยามหักหักหักเธอเพราะว่าในแต่แค่กันไม่ อย่าอย่าอย่าที่เอาเธอตอบได้แค่โอเคอย่าอย่าอย่า ห้องเทเข้าใจ อย่าคิดอย่าคิดตัวกัน ก็สั่นแต่แท้ ตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาขอเป็นที่เล่นเฟซพื้นถล่มทั่วโลกบ่ฝืนเด้อเพื่อเธอ ตัวกันขอเป็นจอยเด้อถ้าห่วงชีวิตน้อยน้อยให้ซอยเดียวใจเดียวเข้าใจบ่หาก ช่วงนี้ใครอยากจะมาขึ้นให้สามชาติสักช่วงจ้า สายลอยสายลอย ที่เจ้าบ่ตอบแชทมันละเบิดมือเบิดวันบ่ตอบกันหายไปอยู่กับเขาหรือว่าจังใดคือเขาจังได้คือบ่บอกกันแน่ ลงสตอรี่เพลอหากบ่บังแช่เพลอคิดถึงแต่ก็บ่ไล่ให้แน่สิตายแล้วนะคิดฮอดนะคิดฮอดแท้ใจขาดแท้ถ้าเจ้านี้ไปลกอีกแล้ว อยู่กับเขาสั่นบอ คือบ่บอกบอกกล่าว ลอยมาบ่ได้ตีจักคราว ขอบคุณค่ะ ลอยมาหาแม่มาหาแม่ได้บ่จักคราวลอยมาหาแม่มาหาแม่ได้บ่จักคราวคนหา ถ้าเบิดปี บ่พอสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นละได้มามาห้องเห็นได้ชื่นใจสักห้านาที ได้บ่ โอ้ย อันนี้เอาใจคอสามชาติลูกทุ่งสักช่วงก็แล้วกันนะคะ อยู่กับเขา สั่นบอ คือบ่บอกบอกกล่าว ลอยมาบ่ได้ตีจักคราว ลอยมาหาแน่มาหาแน่ได้บ่จักคราวลอยมาหาแน่มาหาแน่ได้บ่จักคราวคนหา ถ้าเบิ ปี โอ้คงว่าสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็ได้มามาหอมาเห็นได้ชื่นใจสักห้านาทีได้บ่ โอ้ มาหาแน่มาหาแน่ได้คนจะพา ได้มาหาแน่มาหาแน่ได้บ่จะพาคน ทา ทาเบิดปี โอ้คงว่าสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็ได้มามาหอมาเห็นได้ชื่นใจสักห้านาทีได้บ่ โอ้ ย คิดฮอด อายุได้ใส่ได้นะจ๊ะสาวน้อย อนาคตแดนเซอร์แน่เลยเนี่ย